สวัสดีครับผม สวัสดีครับ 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 วันนี้ไอตี้เจดกลับมาพร้อมกับสร้อยข้อมือนะครับหยกประคำเอ่อเป็นรูปเม็ดถั่วนะครับ สีเขียวอ่อนๆนะครับ คั่นกับหยกสีดำแท้นะครับผมนี่เป็นหยกแท้เฟยชุยเอเจดนะครับ พร้อมกับตัวแต่งที่เป็น สีเขียวนี่นะครับ สีเขียวเข้มๆนะ นะครับ ออกเป็นสีเขียวนะครับ เดี๋ยวผมส่องไฟให้ดูจะเห็นสีเขียวชัดเจนขึ้นนะครับ ขนาดข้อมืออยู่ที่ประมาณ สิบแปด เซนนะครับ ตามมาตรฐานนะครับ แล้วก็เม็ดหยกสีเขียวเนี่ยอยู่ประมาณที่แปด เอ่อ เจ็ดมิลนะครับ แล้วก็ตัวคั่นสีดำเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดเจ็ด ห้าจุดห้า ถึง ห้าจุดเจ็ด มิลนะครับ แล้วก็อันนี้จะอยู่เจ็ดประมาณ เจ็ด มิลถึง เจ็ดจุดสอง มิลนะครับผมนี่ อันนี้ก็จะเป็นเส้นเล็กหน่อยนะครับผม แต่สวยเท่มากนะครับ กับตัวตัวแต่งตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวราคานะครับ เส้นนี้จะอยู่ที่ สองพันสามร้อยสี่สิบห้า บาทนะครับ ผมก็ตั้งราคา ตลกตลกไปนะครับ สอง สาม สี่ ห้า นะครับผม สอง สาม สี่ ห้า นะครับ จำไว้ท่องไว้เลยครับผม นี่ชิ้นนี้นะครับผมสวยมากนะครับ ไม่ซ้ำใครแน่นอนครับ นี่ มาเรามาดูกันครับ ส่องไฟกัน นี่นะครับ เม็ดหยก นี่นะครับ เม็ดหยกสวยมากนะครับ ใสนะครับ เม็ดหยกมีความใสทุกเม็ดนะครับ ไม่มีตำหนิรอยร้าวรอยแตกใดๆนะครับผมนี่ใสทุกเม็ด เม็ดดำก็ดำเลยนะครับนี่ เม็ดดำก็ดำเลย นะครับผม นี่ ส่วนตัวที่ผมบอกว่าเป็นสีเขียวส่องไฟแล้วโดนแดดโดนแสงแล้วจะเป็นสีเขียวนี่ มันจะเป็นสีเขียวแบบนี้เลยครับ นี่ อันนี้เป็นหยกแท้นะครับ เป็นหยกเฟยชุยเอเจนะ ไม่ใช่มอซิซิตนะครับ อันนี้หยกแท้นะครับนี่ นะครับ จะเรียกว่าดำเหลือบเขียวไหมผมไม่แน่ใจแต่เรียกว่าเขียวเข้มดีกว่าครับ เพราะว่าเออเขาก็เวลาอยู่ปกติเนี่ยเขาก็เห็นเป็นสีเขียวเข้มแหละครับ แต่ส่องไฟเนี่ยสีเขียวมันจะชัดขึ้นเท่านั้นเองนะครับผมนี่แบบนี้ นะครับ เป็นตัวแต่งของสร้อยข้อมือเส้นนี้นะครับผม นี่ นะครับ โอเค ถ้าใครสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่ ไอ ตี้ เจ ทุกช่องทางเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram นะครับ รวมถึง ไลน์ และเบอร์โทรนะครับ เดี๋ยวผมทิ้ง ไลน์ และเบอร์โทรไว้ให้นะครับ ชิ้นนี้ราคาอยู่ที่ สองพันสามร้อยสี่สิบห้า บาทนะครับผม ขนาดเม็ดหยกสีเขียวเนี่ย เม็ดถั่วอยู่ที่ประมาณ เจ็ด มิลถึง เจ็ดจุดสอง นะครับ แล้วก็เม็ดสีดำอยู่ที่ ห้าจุดห้า ถึง ห้าจุดเจ็ด มิลนะครับ นี่ก็จะเป็นลวดลายประมาณแบบนี้นะครับผม ใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยครับผม วันนี้ขออนุญาตไปแล้วครับ สวัสดีครับ